สวัสดีครับสำหรับสมาชิกกลุ่มหัดวาดรูปด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มีรูป cartoon ที่ร่างดินสอเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกลุ่มให้ไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาฝึกวาดตามคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เปิด Illustrator ขึ้นมานะครับเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ จากนั้นนำรูปเข้ามานะครับ ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก Place นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกรูป cartoon นะครับ แล้วก็กด place นะครับ เมื่อรูปเข้ามาใน artboard ของเราแล้วนะครับอ่ะเราก็มาที่ layer ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิก layer หนึ่งขึ้นมา เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ template นะครับ กดโอเคนะครับ ภาพจะจางลง เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มนะครับ layer ขึ้นมาใหม่เป็น layer ที่สองแบบนี้นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นทำการซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เราจะได้วาดง่ายๆนะครับ Alternate แช่ไว้แล้วก็หมุนเมาส์ตรงกลางนะครับ ทีนี้นะครับเครื่องมือที่จะใช้ในการ draft ก็คือ Pen Tool นะครับ เราก็คลิกที่ Pen Tool จากนั้นนะครับ สีนะครับเส้นก็จะเลือกเป็นสีดำแล้วกันนะครับ สีเติมจะยังไม่เติมนะครับอ่าเอาแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับจะขอวาดในส่วนที่อยู่ข้างหลังสุดก่อนนะครับ เช่นรองเท้าอย่างนี้นะครับ ก็จะเริ่มวาดรองเท้านะครับ จากจุดนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มาตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งนะครับ แล้วก็โค้งปลายเท้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ ได้ปลายรองเท้าเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ดึงนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งนะครับคลิกหนึ่งครั้งดัดโค้ง แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นเราก็ได้รองเท้าซ้ายขวาแล้วนะครับ Control แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาวาดในส่วนของกางเกงนะครับกางเกงก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ลากมานะครับ อาจจะโค้งเล็กน้อยนะครับ กางเกงก็จะยาวมาถึงตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะโค้งนะครับ โค้งมาตรงนี้นะครับ เราก็ดัดโค้งนิดนึงนะครับอ่าตรงนี้ก็ดัดโค้ง คลิกดัดโค้งประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วความยาวของกางเกงก็จะมาถึงจุดนี้นะครับอ่าแล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับกลับขึ้นมาข้างบนนะครับ ดัดโค้งนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็คลิกนะครับ มาตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่ม ต้นนะครับ เราก็จะได้กางเกงแล้ว Control Shift ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาในส่วนของเสื้อนะครับมาส่วนของเสื้อ เสื้อเริ่มจากจุดไหนก็ได้จากจุดนี้นะครับ เราก็คลิกนะครับโค้งมานะครับ เลยเข้ามาข้างในเลยนะครับเสื้อตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแขนนะครับดัดโค้งเล็กน้อยนะครับ คลิกขึ้นมานะครับโค้ง คลิก Anchor Point หักแขนคลิกเป็นเสื้อนะครับ โค้งมาถึงตรงนี้นะครับเราก็ดัดโค้งเป็นข้อศอก จากนั้นก็มาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อก็จะยาวมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ดัดโค้งนิดนึงนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับเสื้อก็ดัดโค้งนะครับ หักแขนนะครับ จากนั้นนะครับก็ดึงขึ้นมานะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Anchor Point เพื่อจะทำเป็นมุมตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดัดโค้งเล็กน้อยนะครับ หักแขนแล้วก็คลิกลงไปอ่าก็จะได้ลักษณะ เสื้อเรียบร้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราวาดเสร็จเสื้อมันก็จะไปอยู่ข้างหลังนะครับอะไรที่อยู่ข้างหลังเราวาดก่อนได้เลยนะครับ มือก็เช่นเดียวกันนะครับมามือคลิกนะครับตรงนี้จะเป็นภาพที่ไม่ได้ละเอียดนะครับจะเป็นการ ฝึกวาดง่ายๆนะครับ อ่าแล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นก็จะโค้งมาตรงนี้นะครับ โค้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาข้างในแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับทีนี้นะครับมือต้องอยู่ข้างหลังเสื้อนะครับเราวาดทีหลังก็คลิกขวา Arrange Send to back อย่างนี้นะครับอ่ะมือฝั่งนี้นะครับก็มา Pen Tool นะครับอ่ะคลิกข้างในเสื้อนะครับ จากนั้นก็ยาวออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นนิ้วชี้อย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็โค้งนิดนึงนะครับ เป็นสัญลักษณ์แทนรูปมือนะครับ จากนั้นเราก็จะโค้งเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ มือนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราวาดทีหลังก็คลิกขวา Arrange Send to back นะครับให้ไปอยู่หลังเสื้อเวลาลงสีมันก็จะง่ายนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับในส่วนของเสื้อสีขาวนะครับตัวนี้ก็จะมีเสื้อสีขาวอยู่นะครับอ่าก็จะเริ่ม คลิกจุดนี้นะครับแล้วก็ มาจนถึงใต้เข็มขัดเลยนะครับดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาถึงจุดนี้นะครับ หักแขนนะครับ เสร็จแล้วเสื้อนะครับก็อาจจะมีลักษณะโค้งเว้าเล็กน้อยก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเสื้อสีขาวนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของเนคไทนะครับเนคไท ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงมา อย่างนี้นะครับกลับมาจุดนี้ คลิกไม่ต้องดัดโค้งอะไรนะครับลักษณะของเนคไทนะครับ คลิก คลิกนะครับแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นได้เลยนะครับลักษณะของเนคไท ต่อมาก็เป็นลักษณะของคอเสื้อนะครับคอเสื้อ เราคลิกข้างในเข้าไปเลยนะครับ คอเสื้อมันก็จะอยู่ข้างบนเนคไทนะครับ แล้วก็วาดทีหลังเนคไท ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคอเสื้อ อ่าก็จะเป็นลักษณะรูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะคอเสื้อ ทีนี้นะครับกางเกงอ๋อเข็มขัดนะครับในส่วนของเข็มขัดนะครับเราก็จะวาดทีหลังเพราะว่ามันก็จะอยู่ ข้างบนกางเกงและเสื้อนั่นเองนะครับ เข็มขัดก็จะเริ่มจากจุดนี้นะครับ แล้วก็ยาวมาถึงฝั่งนี้นะครับกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ดัดเป็นโค้งนะครับเป็นเอว นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกหักแขนนะครับกลับมาตรงนี้นะครับ เราก็คลิกมาที่ฝั่งนี้นะครับเป็นลักษณะ รูปเข็มขัดนะครับ คลิกหักแขนแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีหัวเข็มขัดนะครับหัวเข็มขัดนะครับแล้วก็ Pen Tool นะครับคลิกเลยนะครับคลิก คลิกสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับอ่าคลิก คลิก คลิกอ่าเป็นรูปหัวเข็มขัดได้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อได้ ในส่วนล่างแล้วทีนี้เราก็จะลุยขึ้นมาที่ส่วนบนบ้างนะครับในส่วนบนนะครับตัวที่อยู่ล่างสุดก็น่าจะเป็น ใบหน้านะครับใบหน้าก็จะเริ่มวาด จุดนี้นะครับก็จะเริ่มจากจุดนี้กันแล้วกันนะครับ คลิกทรงผมขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็หักแขน คลิก คลิกตรงปลายผมนะครับคลิก Anchor Point เพื่อทำให้เกิดเป็นมุมแหลมคลิกนะครับ ตรงนี้คลิกดัด คลิก Anchor Point ดัดเป็นมุมแหลมนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นทรงผม ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ใช้ Pen Tool นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับทรงผม นะครับเราก็คลิกลงมาจุดนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดัดโค้งนะครับ ดัดโค้งเสร็จนะครับ เราจะ ทำเป็น รูปทรงใบหน้านะครับหรือจะทำทรงผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับในที่นี้ ในไหนลากมาแบบนี้ก็ทำเป็นทรงผมซะเลยนะครับพอมาท่านถึงจุดนี้แล้วนะครับก็จะคลิกตรงนี้นะครับดัดโค้งเป็นรูปใบหูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับดัดโค้งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาจุดนี้ คลิก คลิกนะครับคลิกลักษณะมุมแหลมนี้คลิกคลิกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นทรงผมนะครับ คลิกมานะครับจากนั้นตรงนี้ก็คลิกงอนให้เป็น มุมแหลมนะครับ คลิก ตรงนี้ก็คลิกงอนให้เป็นปลายแหลมนะครับ ตรงนี้ก็คลิกโค้งนะครับหักแขนนะครับ จากนั้นก็มาตรงนี้สักครึ่งทางนะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ทำเป็นทรงผมซะนะครับ ทีนี้ในส่วนของใบหน้านะครับ ในส่วนของใบหน้ามาใช้ Pen Tool นะครับ ใช้ Pen Tool เริ่มจากจุดนี้ก็ได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ดัดโค้งนะครับ เป็นใบหน้าลงมาตรงนี้นะครับ เป็นคางนะครับดัดขึ้นไปนะครับ เป็นคาง ตรงนี้เราก็ดัดขึ้นไปเลยนะครับใบหน้ามันก็จะโค้งเข้ามาข้างในแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะลงมาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ดัดโค้งนะครับ ดัดโค้งหักแขนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบหูใบหู เสร็จแล้วก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ เราก็ได้ใบหูแล้ว Alternate แช่ไว้นะครับ แล้วก็ดัดตรงนี้นิดนึงก็ได้นะครับ ให้มันเข้ารูป ทีนี้หูฝั่งนี้นะครับ หูฝั่งนี้อ่ะเราเริ่มจุดไหนก็ได้ ในที่นี้จะขอเริ่มจุดนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง คลิกดัดโค้งนะครับ กลับมาคลิกด้านในอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เราวาดทีหลังนะครับ เราก็ส่งไปข้างหลังนะครับอ่า arrange send to back นะครับ ให้ไปอยู่หลังใบหน้านะครับ ส่วนใบหน้าตรงนี้นะครับ เราวาดทีหลังผม เพราะฉะนั้นผมก็จะยังอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ผม arrange link to front อย่างนี้นะครับ เวลาลงสีเราไม่ต้องสลับไปสลับมาอีกก็ได้นะครับ มันก็จะทับกันพอดี ทีนี้นะครับก็จะเหลือคิ้วอ่ะใช้ Pen Tool นะครับ คิ้วนี่อาจจะใช้เส้นเดียวก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาทำให้เป็นเส้นหนาๆนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ Control แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็คลิกคิ้วฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ดัดโค้งนะครับ คลิกอ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตานะครับ ในส่วนของตาก็ใช้นะครับ Ellipse Tool นะครับก็ได้ กดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับเป็นลักษณะวงรีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็วาดแววตานะครับ แววตาก็ Alternate แช่ไว้นะครับ แล้วก็วาดนะครับ เป็นแววตาสีขาวนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ตาฝั่งนี้นะครับ ตาฝั่งนี้ก็ใช้วิธี Copy เลยก็ได้นะครับใช้วิธี Copy Alternate แช่ไว้แล้วก็ลากออกมานะครับ ลากออกมาไว้ฝั่งนี้นะครับอ่า ปล่อยนะครับอ่าแล้วก็ได้ละนะครับ ทีนี้นะครับ จมูกอ่าจมูกก็ใช้ คลิกลงไป Pen Tool นะครับอ่าดัดโค้งนะครับดัดโค้ง อ่าเรียบร้อย Pen Tool นะครับ ปากคลิกนะครับคลิก จากนั้นก็คลิกจุดนี้ดัดโค้งนะครับก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ อ่าก็ได้รูปปากแล้ว Ctrl แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ เหลือแว่นตานะครับอ่าแว่นตาก็ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับอ่าสี่เหลี่ยม มุมโค้งนะครับสี่เหลี่ยมมุมโค้งนะครับเดี๋ยวเราลองวาดออกมาดูนะครับอ่าเป็นแว่นตาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่าเราก็ วาดแบบแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยทำให้แว่นตามันหนานะครับจากนั้นก็ Copy เลยนะครับ Alternate แช่ไว้นะครับ Alternate แช่ไว้แล้วก็ Copy เส้นนี้นะครับมาไว้ฝั่งนี้นะครับ เราก็จะได้แว่นขนาดเดียวกันพอดีนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของขาแว่นนะครับ ขาแว่นก็ใช้เส้นตรงวาดเลยก็ได้นะครับ ขาแว่นก็จะเชื่อมมาที่ประมาณนี้ของแว่นนะครับ และตรงนี้นะครับ ที่มันเกี่ยวกับจมูกนะครับก็จะใช้ Pen Tool นะครับ คลิกลงไปแล้วก็คลิกจุดนี้ลงไปดัดโค้งนะครับ อ่า น่าจะได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือการลงสีนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาไล่ลงสีนะครับ เริ่มจากทรงผมนะครับอ่าทรงผมคลิกแล้วก็ให้เป็นสีดำนะครับทรงผมเป็นสีดำนะครับ คิ้วนะครับมาจัดการคิ้ว ทำไงคิ้วให้หนานะครับเราก็มาเพิ่ม stroke นะครับอ่าสมมติว่าเราเอาห้า point ทีนี้คลิกมาที่ stroke แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ round cap นะครับอ่าเพื่อให้มุมตัวนี้มันเป็นมุมโค้งนั่นเองนะครับ แว่นตานะครับอ่าแว่นตา รวมถึงขาแว่นนะครับ ก็หนาเหมือนกันนะครับ อ่าหนาเหมือนกัน ทีนี้จะเอาสีอะไรแว่นตานะครับ เอาสี ไหนก็ได้นะครับ เอาสีแดงนะครับแว่นตาเอาสีแดง แล้วก็นะครับ ดวงตานะครับดวงตาตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ cartoon ดวงตาสีดำส่วนแววตาก็จะเป็นสีขาว อย่างเงี้ยนะครับเรียบร้อย ปาก cartoon นะครับก็จะออกสี แดงๆหรือชมพูนิดนึงก็ได้แล้วนะครับหรือสีออกม่วงๆนะครับ ทีนี้นะครับ จมูกตรงนี้นะครับ ให้เส้นหนาหน่อยเอาสัก สามนะครับ stroke round cap นะครับโอเค ทีนี้ใบหน้านะครับสีใบหน้านะครับเราก็มาตรงนี้นะครับเลือกสีนี้ก่อนนะครับ จากนั้น double click ขึ้นมานะครับ double click ขึ้นมาแล้วก็เลือกสีที่จางลงนะครับที่เป็นรูปใบหน้า โอเคน่าจะได้นะครับใบหูนะครับก็ใช้ eyedropper จิ้มสีเดียวกันเลยก็ได้นะครับมือ นะครับ มือก็แบบเดียวกันนะครับใช้ eyedropper จิ้มสีเดียวกันกับใบหน้านะครับ เสื้อนะครับในส่วนของเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อสูทนะครับเสื้อข้างนอกนี่เป็นเสื้อสูท เราก็จะใส่เดี๋ยวทำข้างในก่อนดีกว่านะครับเวลาลงสีมันจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับ ปกเสื้อตรงนี้ก็จะให้เป็นสีออก เทา นะครับออกเทา ขีดที่สามประมาณนี้นะครับเน็กไทนะครับเพื่อให้โดดเด่นก็ สีแดงนะครับจะให้เป็นสีแดง เสื้อด้านในตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับเพื่อจะมองเห็นเป็นสีขาว ส่วนเสื้อนะครับสูทตัวนี้ก็จะเป็นสูทสีดำก็แล้วกันนะครับ อ่าสูทสีดำจากนั้นนะครับหัวเข็มขัดนะครับ หัวเข็มขัดก็จะเป็นออกสี เทาๆมืดๆนิดนึงนะครับอ่าส่วนตัวเข็มขัดนะครับ ตัวเข็มขัดอ่าก็จะออกสว่างสว่างนิดนึงกางเกงนะครับอ่าใส่สูทดำกางเกงก็ต้องกางเกงดำนะครับ อ่ารองเท้านะครับอ่ารองเท้า รองเท้าสีอะไร อ่ารองเท้าจริงๆก็ต้องสีดำนะครับแต่เพื่อให้เห็น ความแตกต่างของสีก็จะขอเป็นสัก สีนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ พอได้แล้วนะครับ cartoon นะครับ cartoon ที่ใส่แว่นยืนชี้นิ้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองปิดนะครับ รูปต้นฉบับดูนะครับเพื่อให้ดูเฉพาะ cartoon ที่เราวาด อ่าได้แล้วนะครับ เราก็จะได้รูป cartoon นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อเอาไปประกอบสื่อนะครับหรือว่านำไปสร้างชิ้นงานนะครับจะเห็นว่า เราสามารถที่จะใช้ร่างนะครับ ดินสอนำเข้ามาในโปรแกรมนะครับเสร็จแล้วเราก็ฝึกวาดนะครับฝึกวาดโดยใช้ Pen Tool ใช้ เครื่องมือที่จำเป็นในการวาดนะครับแล้วก็ลองลงสีดูนะครับเราก็จะได้ cartoon ไปใช้งานในลักษณะนี้นี่เองนะครับยังไงก็ฝึกบ่อยๆนะครับจะได้เก่งและก็ชำนาญนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ